สวัสดีครับผม ตัวที่ แปด จาก พันหกร้อย ตัว ตัวนี้มี แปด เส้นนะครับผมกับคำอ่านสองแบบ แต่หลักการจำง่ายมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะจำได้จากตัวที่แล้วนะครับฮายาชิ ป่าเล็กๆ หลักการจำนะครับผมมันคือคำว่าคิสองตัว ต้นไม้ สอง ตัวนะครับพอต้นไม้มันมี สอง ตัวก็คือเป็นกลุ่มต้นไม้นะครับ กลุ่มต้นไม้คือป่าเล็กๆ องโยมีอ่านว่าริน ริน คุงโยมีอ่านว่าฮายาชิ ฮายาชิ ตัวอย่างองโยมีนะครับผมชคุรินชคุริน การปลูกป่านะครับ เช่น ยามานิโชคุริโนสุรุ หรือยามานิโชคุริโนชิมัสแปลว่าปลูกป่าที่ภูเขานะครับ ยามะภูเขาหรือซัง ถ้าเอาภูเขากับฮายาชิมาต่อกันจะเป็นซังริน ป่าเล็กๆ กับภูเขา ป่าเขา แปลว่าป่าเขานะครับ รินยะ รินยะ ตัวยะนะครับผมแปลว่าทุ่ง ป่าเล็กๆ กับทุ่งนา แปลว่าป่าและทุ่งนานะครับ รินโด รินคำว่าโดนะครับผมแปลว่าเส้นทาง เส้นทางและป่าเล็กๆ แปลว่าเส้นทางป่าไม้ หรือเส้นทางผ่านป่านะครับ และนี่คือคุงโยมินะครับผมฮายาชิฮายาชิคำแรกนะครับผมมัตสึบายาชิมัตสึบายาชิแปลว่าป่าสน ถ้าฮายาชิธรรมดานะครับผม เช่นคาเซโอฟุเซกุทาเมโนะฮายาชิตัวเลยนะครับผม เป็นป่าเล็กๆ ป่าไม้ที่เอาไว้กันลมนะครับ คาเซแปลว่าลม ฟุเซกุแปลว่าป้องกันนะครับ และนี่คือตัวที่ แปด ของเรานะครับผม ถ้าชอบฝากไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ นึกถึงญี่ปุ่นนึกถึงโทนี่ สวัสดีครับ